ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบางปะอิน ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีบางปะอินนำสิ่งของสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนครับเขาจะเทียบชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาจากขบวนที่สามสี่สองส่งผู้โดยสารจากต้นทางสู่ทางแก่งคอยปลายทางกรุงเทพ
สถานีกรุงเทพในชานกันตัง กรุณาเข้าไปรอรับในชานชาลาที่สี่ครับ
ว้า
ขณะนี้ขบวนรถเร็วหนึ่งหกแปดจากกันตัง
หัวลำโพงแหละ
ขบวนรถกำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่สี่ขบวนครับ
<laughs> อะไรหรอ
ไม่มันมีป้ายนั้นอยู่ที่เขียนว่ากรุงเทพอ่ะ เราไปทางไหน
ตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอกับเพื่อนๆแล้วหลังจากที่เราตกรถเพราะว่าเราหารถไม่เจอ ก็คือเพื่อนรอจนลากแห้ง
ใช่รอนาน เออ
<laughs> I'm sorry นะ แต่จะบอกว่าข้าวเช้าเราก็กินไม่ทันค่ะ รู้สึกหิวมากแล้วยายตากล้องก็คือแกะข้าวมันไก่ที่กลิ่นกระเทียมแรงมาก ไม่ใช่กระเทียมสิขิงแรงมาก ให้ฉันดม ถ้าไม่ติดว่าเป็นเพื่อนนี่ก็คือแย่งแล้วนะ
นี่ไงถ่ายรูปกัน
ถ่ายกับรอห้านะ <laughs>
โปรดทราบครับผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถธรรมดาสอง
เลยต้องเป็นอย่างนี้ดิอี คนสวย แล้วก็คนสวยกว่าเข้าใจปะ
รู้ป่ะวันนี้เขาเนี่ยเขานัดกันแต่งชุดดำ เออ
ถ้าจริงกูไม่รู้ถ้ารู้กูก็ไอ้นี่แหละ
ไม่เป็นไรเว้ยมึงดีกว่ามึงใส่สีเหลืองมา
ดีกว่า
Invincible.
นี่ห้างอะไรอ่ะ ห้างอะไรวะ ไม่ใช่
นี่อาจจะมีก็ได้
ไม่รู้ว่ามันมีขายหรอ
แต่ไม่ไปพันทิพย์แต่ไม่ไปพันทิพย์แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนคราวก่อนก็เคยพูดคุย ว่าจะไม่ไปพันทิพย์ จะไม่ไปพันทิพย์แน่เลย ไม่อยากเจอคนที่เคย เคยหักอกกันเปิดร้าน อยู่ที่พันทิพย์ World Trade ก็ดูดี เอ็ม เค สุกี้ก็ใช้ได้ ไปมาบุญครองต่อเป็นไง หรือว่าจะไปสยามสแควร์ นั่งตากแอร์กันให้ชุ่มปอด แล้วพร่ำพรอดกันให้ชุ่มช่ำ